ทำต่อทีเนี้ย จะปลูกผักแล้ว ปลูกผัก เป็นคนไม่ชอบดอกไม้เด้อ ผสมดินก่อน ผสมดิน เดี๋ยวเราก็จะเอามาลง คนก่อน จะเริ่มปลูกผัก ลงมือทำ ไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้กิน ผักเนี่ย อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกเด้อ ปุ๋ยคอกมาจากสุพรรณ สุพรรณบุรี ผสมผสานปุ๋ย แล้วก็จะเอาลงที่นี่ ลงนี้ ลงนี้ด้วย ผสมดินเข้ากันแล้ว ทั้งดินทั้งปุ๋ย ไม่ใช่ดินล้วนเด้อ เป็นคนชอบปลูกผัก ดอกไม้ข่อยบ่ค่อยมัก ข่อยมักผัก มักพืชผักสวนครัว ดินข่อยยังเหี่ยแล้ว ยังหน่อยอยู่ อันนี้ดินสุรินทร์เด้นี่ <laughs> ไปส่งของมา คนเอาอยู่สมอง อันนี้ดินสุรินทร์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยสุพรรณ อยู่คนละจังหวัดเลย ผสมให้มันเข้ากันดีๆ ผสมผสาน ดูว่าจะได้กินบ่บาด ดินกับปุ๋ยมาคนละจังหวัด ดินกับปุ๋ยอยู่คนละจังหวัด ต้องเอาเข้าร่มก่อน ลองผิดลองถูกเด้อ ก่อนสิเป็นอิหยังก็ซ่าง นี่คือการปลูกต้นผัก แล้วเราค่อยมาดูกันทีนี้ นี่ต้นกระเทียม กระถางนี้สิปลูกผัก มีผักอยู่ สั่งผักมา ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เกิดไม่เกิดค่อยว่ากัน นี่ได้แล้ว ก็วางไว้นำหมู่นี่ละมัน เอาวางไว้ตรงนี้แหละ อันนี้หนึ่งกระถาง ต้นอะไรนะ ลืม ต้นนั้น ทำไมต้องลืม ต้นกระเทียม เนาะ ลืมข้าวได้ยังไง ต้นกระเทียม ต้นกระเทียม อันนี้กระถางนี้จะปลูกผัก ได้มาผักสามชนิด สามชนิดจะลงกระถางเดียวกัน แต่เมล็ดไม่เยอะหรอก เล็กก่อน หรือจะปลูกใส่ในกะละมังนี่ดีวะ แต่ก็ขาดดินอีกแหละ ดินไม่มีเนาะ ดินบ่มี ดินยังหายากอยู่ หาดินก่อนเนาะ